18 กับ 26 ครับ170 กับ 175 ลงตัวที่56 กิโลกรัม
ลูกศิษย์ของแมทธิวดีนเลยครับทางด้านของริคาโด อัลวาเรสครับ
แต่ว่าจั่ว
วันนี้ไม่กลัว
หัวแบบนี้น่ากลัวเลยครับว่า โอ
โอ้โห
้ ยมาเลย
ครับโกมินครับเตะหลุดครับว่ายังไง แม่ยังยก จ้วงแรกนะครับตอนนี้ครับริคาโด
โอ้ย
โอ้โห
จะเร็วใครจะแม่นกว่ากันขวามาซ้ายไปอ่ะ
อ้าวหลุดครับโอ้โหเจอหมัดซ้าย
หลุด แม่เกือบไปเกือบไปครับ
ประสานแข้งเลยนะครับซ้ายกับขวา
โอ้โหก็เริ่มจะจับจังหวะได้ครับแม
โอ้ยดึงศอกกลั่บ ให้มีเสน่ห์นิดนึงครับแต่ต้องเดินหน่อยครับโอ้โหเจอศอกของริคาโด
ไม่หนีแล้วซ้ายอ้าวซ้ายซ้ายเอาแล้วครับ
โอ้โห
แม่พอเติมเต็มพอไม่หนีก็สนุกแล้วครับ
นี่นะครับของดีมีให้โชว์ครับแข้งซ้ายของโกมินครับต้องออกบ่อยๆ
โอ้โหสับศอกเอาครับมาแล้วครับศอก แตกไม่แตก จะมาช่วงไหนครับแฟนๆโอ้โหหักศอกไม่ถึงครับ
จิ้มลำตัว โอ้กระโดดฟันเลยครับ
เอาฟันคืนมา ไปครับ เตะก็ต้องมีแรงเหวี่ยงจากสะโพก สวมหมวกสองใบครับทั้งพิธีกรทั้งหัวหน้าคณะ ลุ้นไหลโอ้ยโดนศอกตั้งของอันวาเลสเข้าไปแล้วครับ
หน้ายังเหนียวครับไม่เป็นไรครับโกมินบอกมาเลย
แม่จะแตกตอนไหนครับ
โอ้ย
จะแตกตอน
ฟันเลยครับตอนนี้ครับเริ่มจะมาแล้วครับศอกของริคาโด อัลวาเรส ยันไว้ครับถีบยันไว้ครับโกมินครับ โอ้โห
อ้าวอ้าวอ้าว
ไต่ขวา
เล่นของสูงเลยครับอ้าว เอาแล้วครับเฮขึ้นมาอีกแล้ว กล้าโชว์จริงๆครับทางด้านของริคาโด อัลวาเลส
โอ้แทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับตอนนี้ครับริคาโด อัลวาเรสครับฮุกซ้าย กระโดดเข่า
แม่ยิ่งต่อยแกยิ่งคึกคักคึกคักเลยครับดูครับ โกมินว่าไงแม่ซ้ายแม่ปักปลายเท้า รู้สึกจะช้าลงแล้วครับโกมินอ้าวขยันหน่อยขยันหน่อยอ้าวเจอศอก
บอกให้เดินเลยครับไปถอยอย่างนี้ก็โดนสิครับเจออยู่คามุมแล้วครับตัดฟันศอกไปครับ ทั้งหมัดทั้งศอกตอนนี้สลับกันแล้วครับริคาโด อัลวาเรสมีแข้งขวาตาม
โอ้ทีต่อทีนี่ก็เริ่มกระเด็นแล้วครับโกมิน โอ้ยโกมินซ้ายซ้ายยังไงครับซ้ายแปะๆแล้ว ซ้ายแปะๆแล้วเจอพายุเข้าไปแล้วเสียบเข้าไปแล้วเอาลากมาตีอีกชุดหนึ่งเอาหักล้มไป
โอ้โหดูเหมือนเปรี้ยไปเลยครับโกมินครับเจอเข่าของริคาโด อัลวาเรสครับแม่เดินตามติดเลยครับไม่ให้หายใจครับ
โอ้ยยืนด้วยหัวใจแล้วครับอ้าวหักล้มไป
โอ้โห แม่วันนี้ไม่ได้มาในรูปแบบของปากเขียวนะครับมาในรูปแบบของละเลงเลือดครับแต่ว่าโกมินปากเขียวครับโอ้โหเจอ้เข่าครับ
โอ
กองไม่กองอยู่ไม่อยู่ครับดวลศอกกัน
ต่อยเยอะครับโกมิน โอ้ยเหมือนเอาหมัดซ้ายไปแปะ
โอ้โหออกเสมอกันครับแพ้ต้องมาเจอกันใหม่เลยครับคู่นี้